นั่นหมายความว่ากำลังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองชัดเจนฮะเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีไปอยู่ดูไบ ก่อเหตุที่ผ่านมาไทยกับดูไบสร้างความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีฮะ ล่าสุด ประเทศไทยให้กระทรวงการท่องเที่ยวไปจัดงานแฟร์ นะครับที่ประเทศดูไบนะครับและสร้างความสัมพันธ์นะฮะระหว่างไทยกับดูไบมีการส่งแรงงานระหว่างไทยกับดูไบมีความร่วมมือระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย งานนี้สนุกแน่นอนฮะสัญญาณทางการเมืองมีชัดมากขึ้น และเกมกำลังรุกไปยังฝั่งทักษิณหลังจากเขาที่โอ้อวดบอกว่าจะได้แลนสไลด์จะเป็นอมตะนะครับทั่วนิรันดร์การตายไปก็จะไม่เผาศพนะฮะงานนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ก็มาอยู่นอกสถานที่ เสียงผมยังไม่ค่อยดีนะฮะยังคงเป็น AM อยู่นะฮะต้องขออภัยด้วย วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวการส่งตัวผู้ต้องหานะครับข้ามแดนซึ่งคราวนี้ทักษิณนะครับและยิ่งลักษณ์หนาวทีเดียวจากการแถลงการนะครับอย่างเป็นทางการของอัยการสูงสุดครับ
นายจุมพล พันธ์สำริด อธิบดีอัยการสำนักงานต่างประเทศ นายประยุทธ์ เพชรคุณ รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุด นายสุทธิ สุขยิ่ง อัยการพิเศษฝ่ายกิจการต่างประเทศ 1. นายสุทธิ สุขยิ่ง อัยการพิเศษฝ่ายกิจการต่างประเทศ 1 นางสาวชวลิดา ภิรมย์วงศ์ พนักงานอัยการเจ้าของสำนวน ได้ร่วมกันแถลงข่าวว่า ในวันนี้ 26 กรกฎาคม 2565 ทางการแอลเบเนียได้ส่งมอบตัวผู้ร้ายข้ามแดน นายกัวจื่อเหวียน หรืออาเยน ผู้ต้องหาชาวไต้หวัน คดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้แก่พนักงานอัยการสำนักงานต่างประเทศ และเจ้าหน้าที่ตำรวจสากลของไทย ที่สนามบินกรุงติรานาประเทศแอลเบเนีย โดยนายกัวจื่อเหวียน เป็นรองหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใช้ฐานปฏิบัติการที่เมืองดูไบ โทรศัพท์หลอกลวงเหยื่อในย่านเอเชีย ทั้งคนไทย มาเลเซีย และญี่ปุ่น โดยเป็นการกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรที่อัยการสูงสุดได้สั่งฟ้องนายกัวจื่อเหวียนกับพวก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2561 ในข้อหามีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ กระทำการอันเป็นอั้งยี่และซ่องโจร ร่วมกันฉ้อโกงประชาชน โดยการแสดงตนเป็นบุคคลอื่น ร่วมกันฟอกเงิน และร่วมกันโดยทุจริต หรือโดยหลอกลวงนำเข้าข้อมูลสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนหรือปลอม ไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วน หรือข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จ โดยประการที่จะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน มีหมายจับของศาลจังหวัดพระโขนง และตำรวจสากล นายจุมพล พันธ์สัมฤทธิ์ อธิบดีอัยการสำนักงานต่างประเทศกล่าวต่อว่า สำหรับพฤติการแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ จะแบ่งหน้าที่กันทำงาน หลอกลวงประชาชนทั่วไปไม่เจาะจง โดยสุ่มเบอร์โทรศัพท์อัตโนมัติผ่านระบบ VoIP และโทรหาผู้ถูกหลอกลวงเพื่อหลอกลวงเอาเงิน โดยเหยื่อคนไทยกลุ่มผู้ต้องหาจะแอบอ้างว่าตนเป็นเจ้าพนักงาน เช่นเจ้าหน้าที่ศาล พนักงานไปรษณีย์ เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ เจ้าหน้าที่ปปง เจ้าหน้าที่ปปส และเจ้าหน้าที่ธนาคารแห่งประเทศไทย มีการหลอกลวงว่าบัญชีธนาคารของผู้เสียหายพัวพันกับคดียาเสพติด กลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐจะให้ความช่วยเหลือจนผู้เสียหายหลงเชื่อ และให้ข้อมูลส่วนตัวไป เช่น ชื่อนามสกุลจริง หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขบัตรเครดิต และหมายเลขบัญชีธนาคาร หลังจากนั้น กลุ่มผู้ต้องหาจะให้ผู้เสียหายโอนเงินให้ นายกัวจื่อเหวียน ได้หลบหนีจนถูกตำรวจสากลแอลเบเนียจับกุมตัวได้ที่กรุงติรานาประเทศแอลเบเนีย เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2564 และทางการแอลเบเนียได้แจ้งให้ทางการไทยทราบ เพื่อดำเนินการขอตัวผู้ร้ายข้ามแดน ซึ่งนายสิงห์ชัย ธนินซ้อน อัยการสูงสุด ผู้ประสานงานกลางตามพระราชบัญญัติส่งผู้ร้ายข้ามแดนพุทธศักราช 2551 ได้อนุมัติและสั่งการให้สำนักงานต่างประเทศดำเนินการขอตัวนายกัวจื่อเหวียน เป็นผู้ร้ายข้ามแดนจากทางการแอลเบเนียโดยเร่งด่วน พนักงานอัยการสำนักงานต่างประเทศได้ประสานงานกับผู้ประสานงานกลาง และพนักงานอัยการของแอลเบเนีย ส่งคำร้องขอผู้ร้ายข้ามแดนและพยานหลักฐานดำเนินคดีผู้ร้ายข้ามแดนกับนายกัวจื่อเหวียนที่ต่อสู้คดี จนศาลอุทธรณ์แอลเบเนียเชื่อในพยานหลักฐานของไทยว่าคดีมีมูล และได้มีคำพิพากษาให้ส่งตัวนายกัวจื่อเหวียนเป็นผู้ร้ายข้ามแดน และเมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2565 ผู้ประสานงานกลางของแอลเบเนียได้อนุมัติให้ส่งตัวนายกัวจื่อเหวียนให้แก่ทางการไทย เพื่อดำเนินคดีในประเทศไทยต่อไป นายจุมพล พันธ์สัมฤทธิ์ได้กล่าวต่อว่า การดำเนินกระบวนการขอตัวผู้ร้ายข้ามแดนในเรื่องนี้สำเร็จได้อย่างรวดเร็ว โดยความร่วมมืออย่างดีจากผู้ประสานงานกลาง และพนักงานอัยการแอลเบเนีย ผ่านทางโครงการระดับโลก เพื่อต่อต้านองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ ของสำนักงานยาเสพติด และอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ เครือข่ายความร่วมมือระหว่างประเทศอาญาภูมิภาคยุโรป ที่สำนักงานอัยการสูงสุดไทยเป็นสมาชิกสมทบ และองค์การอัยการภูมิภาคยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ที่แอลเบเนียเป็นสมาชิก รวมทั้งกองการต่างประเทศที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายประยุทธ์รองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดกล่าวว่า ขณะนี้ทีมคณะทำงานของอัยการกำลังอยู่ระหว่างนำตัวผู้ต้องหาตามหมายจับกลับมายังประเทศไทย ซึ่งคาดว่าจะเดินทางมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิในพรุ่งนี้ในช่วงเช้า
ที่ผ่านมาฮะนายจุมพลนะครับพันสัมพันธ์ อธิบดีอัยการ สำนักงานต่างประเทศนะครับก็ปรากฏว่าออกมาแถลง นะครับร่วมกับทาง นายประยุทธ์เพชรคุณรองโฆษก สำนักงานอัยการสูงสุด นะครับแล้วก็อีกหลายท่านออกมาแถลง นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าได้มีการ ส่งผู้ร้ายข้ามแดนกรณีนายกัว จือเหวินนะครับหรือไอเหยินผู้ต้องหาชาวไต้หวันซึ่งเป็นคดีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ให้กับพนักงานอัยการต่างประเทศ และเจ้าที่สากลของไทยที่สนามบินกรุงตินาราประเทศแอลบาเนีย นะครับซึ่งการมอบตัวครั้งนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือนะครับและกับการดำเนินการอย่างเป็นทางการ ระหว่างไทย นะครับกับประเทศแอลบาเนียนะครับเป็นการส่งผู้ร้ายข้ามแดนนะครับโดยนายกัวเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใหญ่ที่ปฏิบัติการอยู่ในประเทศดูไบนะสำคัญที่สุดคือปฏิบัติการอยู่ในประเทศดูไบหลอกลวงเหยื่อ ในย่านเอเชียทั้งประเทศไทยมาเลเซีย ญี่ปุ่นโดยกระทำความผิดนอกราชอาณาจักรแล้วก็มีการส่งคนไทยเนี่ยไปยังประเทศลาวไปยังเขมรเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรศัพท์กลับมายังประเทศไทย ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะเครื่องมือในประเทศไทยมีเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อนะเป็นแก๊งหลอกลวงนะครับผ่านวิดีโอบ้างนะฮะแล้วก็โทรหลอกลวงผู้เสียหายเอาเงิน นะครับโดยทั่วไปนะฮะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศซึ่งคราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจถ้าดูผิวเผินเป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์รายใหญ่เป็นหัวหน้าขบวนการใหญ่ มีการส่งผู้ร้ายข้ามแดนแต่ในทางการเมืองไม่ใช่แบบนั้นฮะ ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองกำลังบีบเข้ามาเรื่อยๆแล้ว นะครับบีบเข้ามาเรื่อยๆตอนนี้เป็นเรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดน ทำไมบอกว่าทักษิณยิ่งลักษณ์หนาวเลยทีนี้เพราะตอนนี้ทั้งสองคนมีหมายแดง นะฮะทางอัยการสูงสุดเป็นผู้รับผิดชอบ ในการส่งตัวนะส่งผู้ร้ายข้ามแดนทักษิณมีคดีทุจริตคอร์รัปชันและมีการออกหมายจับใน หลายคดีมากกว่า 20 คดีที่ถูกดำเนินคดีและหลายคดีที่ถูกออกหมายจับและหลายคดีที่ศาลทำการพิพากษาจำคุกไปแล้ว นะครับถึงแม้ว่าที่ดินคดีที่ดินรัชดาจะหมดอายุความนะครับแต่คดีอื่นๆยังมีอีกจำนวนมาก สำหรับยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็โดนหมายแดง นะครับเหมือนกันตามมาตรา 157 ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีเหมือนกันและยังมีคดีคงค้างอีกบานเลย นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดีจำนำข้าว สัญญาณทางการเมืองที่มีการจับกุมอาเยนนะฮะหรือว่าอาหยวนเนี่ยนะฮะ นายกั้วจี้หยวนเนี่ยนะฮะ นั่นหมายความว่ากำลังเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองชัดเจนนะเป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีไปอยู่ดูไบ ก่อเหตุที่ผ่านมาไทยกับดูไบสร้างความสัมพันธ์กันเป็นอย่างดีฮะ ล่าสุด ประเทศไทยให้กระทรวงการท่องเที่ยวไปจัดงานแฟร์ นะครับที่ประเทศดูไบนะครับและสร้างความสัมพันธ์นะฮะระหว่างไทยกับดูไบมีการส่งแรงงานระหว่างไทยกับดูไบมีความร่วมมือระหว่างไทยกับซาอุดิอาระเบีย งานนี้สนุกแน่นอนฮะสัญญาณทางการเมืองมีชัดมากขึ้น และเกมกำลังรุกไปยังฝั่งทักษิณหลังจากเขาที่โอ้อวดบอกว่าจะได้แลนสไลด์จะเป็นอมตะนะครับทั่วนิรันดร์การตายไปก็จะไม่เผาศพนะฮะงานนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
คื นวัน พันผ่านมา สุวรรณภูมิภารา อยู่ยัง ยืนยง จำนงหมาย
เพียบพร้อมภูมิพลัง พรางพันนารายณ์ พื้นนาป่าไม้ ชื่นช่ำงามสายธารา พืชพันธุ์หลากหลายมากมีชาวไทยทั้งพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีพลีใจ ปกปักรักษา รักชาติศาสตร์กษัตริย์พดุงขัตติยา ให้สยามอยู่คู่ฟ้า พิทักษ์รักความเป็นไทยชาวไทยใจสู้ทุกหมู่เหล่ารวมใจ ใต้ร่มธงไทยอุ่นไอรักนิรันดร์
งามรวงผึ้งสีทองทาบท้องฟ้า ในเดือนมหามงคล กมลหมาย วันเฉลิมพระชนพรรษาพระภูวนัย ราชทั้งหลายน้อมถวายชัยมงคล ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน พระบารมีแผ่ไพศาลท่วนทุกสถน พระเกียรติก่องเกรียงไกร ในสากล เจริญพระชน เพียบพร้อมพระ พลานามัย ทรงเป็นมิ่งขวัญอาณาประชาราษฎร์ ตามรอยพระบาท พระปิตุรงค์ทรงงานใหญ่ สืบสานราชประเพณี วิถีไทย การทำดีด้วยหัวใจ ใฝ่ธรรมมา ช่วยกันทำช่วยกันคิด มีจิตอาสา ให้ราชรัฐ ร่วมพัฒนาอย่างกล้าแกร่ง ลบล้างอธรรม นำสุขสร้างพลังแรง ให้ไทยแข่งขันได้ ในสากล ยังจำได้ณลานพระราชวังดุสิต ทรงเนรมิตงานอุ่นไอรักประจักษ์ผล สร้างสุขให้ มวลมหาประชาชน สร้างขวัญให้ไทยทุกคนสุขสำราญ ในงานนั้นทรงโปรยปลายกลีบมาลี รวงผึ้งสีทองชนี้ในทุกย่านณวันนี้ สีทองสดใส ได้เบ่งบาน ด้วยใจพัก ข้าบาทนั้น นิรันดร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า มหาวิทยาลัยรังสิต
ทำความดีด้วยหัวใจ ยึดมั่นในพระปณิธาน มีจิตอาสาพาเบิกบาน ร่วมแรงกันพัฒนา
ใต้ร่มโพธิทอง พระวรราชจักรีวงศ์ เราชาวไทยใฝ่ธำรง เป็นหนึ่งในสุวรรณภูมิ
พืชพันธุ์หลากหลายมากมี ชาวไทยทั้งพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีพลีใจปกปักรักษา รักชาติศาสตร์กษัตริย์ พดุงขัตติยา ให้สยามอยู่คู่ฟ้า พิทักษ์รักความเป็นไทย ชาวไทยใจสู้ ทุกหมู่เหล่ารวมใจ ใต้ร่มธงไทยอุ่นไอ รักนิรันดร์ รักชาติ ศาสตร์กษัตริย์ พดุงขัตติยา ให้สยามอยู่คู่ฟ้า พิทักษ์รักความเป็นไทย ชาวไทยใจสู้ ทุกหมู่เหล่ารวมใจ ใต้ร่มธงไทยอุ่นไอ รักนิรันดร์ใต้ร่มธงไทยอุ่นไอ รักนิรันดร์